ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมค้น ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนรับนะครับผมนะสกินใหม่ฟรียกเซิร์ฟนะครับผมนะก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยถ้าเกิดไม่การเสียเวลาทุกคนมากเกินไปนะครับขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับผมฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปและต่อไปด้วยทุกคนทุกการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับโอเคครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับผมวันนี้เนาะก็มีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาใหม่นะครับถึงสองกิจกรรมนะครับก็วันนี้นะครับเราจะได้สกินฟรีเนี่ยด้วยกันนะครับคนละสองสกินเลยนะทุกคนนะบอกเลยว่าห้ามพลาดแน่นอนเลยครับแล้วก็จะมีสองสกินใหม่เข้ามานะครับตอนนี้ จี เอ็ม เขาก็โปรโมทแล้วนะครับก็คือสองสกินตรงล็อบบี้ตรงนี้เลยนะครับก็คือสกินคู่รักนะครับผมนะเอเลนดอร์แล้วก็คิกซี่นั่นเองนะครับจะเป็นสกินในธีมของวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมนะก็รอติดตามได้เลยครับเป็นสองสกินที่มีเอฟเฟกต์สกิลด้วยนั่นเองนะครับนะสำหรับตรงนี้เนาะโอเคเดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามารับสกินก่อนเลยกันนะครับสำหรับสกินของปู่นั่นเองนะครับบางคนอาจจะเข้าตรงนี้แล้วกิจกรรมมัน bug นะให้ทุกคนกดมาที่หน้าลงกิจกรรมตรงนี้เนาะเราก็กดตรงอันที่สองนะที่เป็นรูปหัวใจนะครับเราจะเจอกับกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็กิจกรรมเนี่ยขอบอกก่อนเนาะมาวันตั้งแต่วันที่เอ่อแปดนะทุกคนนะจนถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับผมระยะเวลาก็มีจำกัดนะทุกคนนะพลาดแล้วพลาดเลยนะครับผูกด้วยรักนะครับรับสกิน Ignis ฟรีนะครับผมนะทำภารกิจกับเพื่อนเนี่ยรับสกินใหม่ฟรีเร็วขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่มีเพื่อนแล้วแบบเอ้ยผมทำคนเดียวได้ไหมได้อยู่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการรับทั้งสองรูปแบบเลยนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ผูกกับเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะผูกกับเพื่อนเนี่ยมันไม่ยากนะทุกคนนะทุกคนกดตรงนี้นะครับผมนะแล้วเราจะเจอตรงนี้เนาะเราก็เลือกเพื่อนเราได้เลยนะครับเราเล่นกับคนไหนบ่อยเนี่ยเราก็ผูกกับคนนั้นได้เลยนั่นเองนะครับนะมันก็จะทำให้เออเราทำภารกิจได้รับสกินได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ทำคนเดียวเนี่ยเราสามารถผูกกับ สกินของเอเลนดอร์หรือว่าสกินของฮิกซี่ได้เลยนะครับตามกิจกรรมตรงนี้นะที่เขาบอกนะครับเนี่ยสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนหรือ เอ็น พี ซี นะครับและทำภารกิจร่วมกันนะครับผมนะเพื่อสะสมคะแนนรับไอเทมต่างๆได้เลยนะครับสองครับผมนะผูกผู้เล่นเนี่ยสามารถผูกความสัมพันธ์กับคิกซี่หรือเอเลนดอร์ก็ได้นะครับแต่ความสัมพันธ์ผูกกับคิกซี่กับเอเลนดอร์เนี่ยจะสามารถทำภารกิจได้แค่ภารกิจทั่วไปเท่านั้นนะครับก็คือมีภารกิจล็อกอินนะครับเล่นเกมนะครับแล้วก็ใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์นะครับจะมีเท่านี้เลยนะครับแต่นะครับผมนะถ้าหากผู้เล่นนะครับผูกความสัมพันธ์กับเพื่อนปัจจุบันหรือเพื่อนเก่าที่เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยจะสามารถทำภารกิจและเก็บโทเค็นได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับผู้เล่นเนี่ยสามารถ ผูกความสัมพันธ์ได้สูงสุดเนี่ยห้าครั้งตลอดระยะตลอดระยะเวลากิจกรรมนะครับก็คือเราสามารถเปลี่ยนคนได้เนี่ยเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเอ้ยมีเพื่อนนี้อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถเอ่อเล่นกันไปยาวๆได้เลยนะครับถ้าเกิดนี้ผมเข้าใจไม่ผิดนะถ้าเกิดสมมติว่าพรุ่งนี้มันมาปุ๊บแล้วกิจกรรมมันไม่ reset เนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเอ่อเล่นกับคนอื่นบ้างแล้วมา reset เนี่ยก็ให้ผูกกับคนอื่นได้เลยนั่นเองนะครับผมนะมันก็จะได้ reset ทุกวันนั่นเองนะครับแล้วก็ผู้เล่นอาจจะสามารถสะสมเก็บคะแนนไปเรื่อยนะครับเพื่อรับสกินของ Ignis ฟรีนั่นเองนะครับก็หกโทเค็นเนี่ยเป็นกุหลาบเสน่หาสิบสองโทเค็นลูกแก้วยี่สิบโทเค็นเป็นรูปโปรไฟล์เทพแห่งความรักสามสิบโทเค็นก็โทรโข่งแล้วก็สี่สิบโทเค็นเนี่ยก็คือสกินของ Ignis ฟรีถาวรนะครับภารกิจก็มีเท่านี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเรามาดูภารกิจก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงภารกิจที่เราผูกกับคิกซี่แล้วก็เอเลนดอนนะครับว่ามันสามารถทำแบบไหนได้บ้างหนึ่งครับผมนั่นก็จะมี login ตรงนี้เนี่ยทุกคน login สะสมหนึ่งทับหนึ่งตรงเนี้ยผูกธรรมดาสามารถทำได้นะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับเล่นโหมดเข้าร่วม ห้าวี ห้า หรือจัดอันดับนะครับตรงนี้สามารถทำได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์กับผู้อื่นอันนี้ห้าคนก็สามารถทำได้นะครับวิธีการก็ง่ายๆนะครับเนี่ยเรากดมาแบบนี้เนาะเพื่อนนะครับ วิธีการใช้ไอเทมความสัมพันธ์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับเราก็ไปที่คลังของเรานะครับแล้วก็หาที่มันเป็นรูปเนี่ยทุกคนนะกุหลาบมิตรภาพต่างๆเนี่ยเรากดใช้ไปเลยครับอ่าหนึ่งคน สองคนอ่าเปลี่ยนคนด้วยอ่าสองคน สามคน สี่คนแล้วก็สุดท้ายนะครับอ่าห้าคนครับเรียบร้อยตอนนี้ผมก็ทำครบห้าคนแล้วเนาะเราก็กดกลับเข้ามาแบบเดิมนะครับนี่โอเคภารกิจเราก็จะเด้งขึ้นมานะครับนี่แม้ใช้เทมเพิ่มความสัมพันธ์นะครับอันนี้สามารถใช้ได้นะครับและคิดว่าระบบเนี่ยน่าจะรีทุกวันด้วยนั่นเองนะครับผมนะสลับเอ่อตรงนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งอันนะครับนะสลับตรงนี้เนาะที่เออเราเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากนะครับเล่นเกมกับเพื่อนเก่าที่ผูกความสัมพันธ์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องเป็นเพื่อนที่แบบไม่ได้เข้าเกมมันนานมากๆนะครับซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าตัดไปเลยดีกว่านะครับผมนะเพราะว่ามันทำได้ยากมากๆเลยนะครับด้วยตัวเองเนี่ยมันก็จะมีเข้าร่วมวันให้มีห้าหรือจัดด่านนะครับเนี่ยได้หนึ่งคะแนนเนาะแล้วก็มีนี่นะครับเอ่อ login สะสมเนี่ยได้สามคะแนนนะครับสามโทเค็นก็เป็นสี่โทเค็นเนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับใช้เทมเพิ่มความสัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ยถ้าเกิดอันเนี้ยมัน refresh ทุกวันนะครับผมมันก็จะได้อีกสิบโทเค็นนะครับก็เท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดสิบสี่โทเค็นนะครับซึ่งมันมีแค่สี่สิบโทเค็นเองนะทุกคนนะก็ถ้าเกิดสมมติมันรีทั้งหมดแบบนี้เนาะใช้เวลาแค่สี่วันเท่านั้นนะครับก็สามารถรับสกินใหม่ของ Ignis ตรงนี้ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ refresh นะครับมัน refresh แค่ login แล้วก็เล่นเกมเนี่ยมันก็จะเท่ากับสี่โทเค็นเรากันนะครับจะต้องใช้ระยะเวลานะครับก็คือสิบวันนั่นเองนะครับนะซึ่งกิจกรรมนี้ถามว่าทำคนเดียวได้ไหมทำคนเดียวได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือรับสกินฟรีได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้เร็วมากขึ้น ก็แค่ชวนเพื่อนหรือว่าเล่นกับเพื่อนที่อยู่ในเกมเนี่ยก็จะทำให้ผมได้แบบนี้ในวันแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมกดรับไปดูเนาะอันนี้ได้สิบโทเค็นนะครับอันนี้ได้สี่โทเค็นครับผมอันนี้ได้อีกสองโทเค็นแล้วก็อันนี้ได้อีกสามโทเค็นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผมไม่เล่นหมด ห้าวี ห้า หรือจะดับนะครับอีกหนึ่งเกมผมก็จะได้อีกหนึ่งโทเค็นนะครับวันนี้เนาะผมก็จะทั้งหมดยี่สิบโทเค็นแล้วนั่นเองนะครับ Richman Shop RoV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาดเติม RoV ในเว็บรับ Richman Coin มาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนสามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้นสำหรับใครนะครับที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะครับผมขอแนะนำนะครับแอดมินต้นเลยนะครับก็ภารกิจนะครับผมนะจะมีเท่านี้เลยนั่นเองนะครับก็จะมีรูปโปรไฟล์แห่งความรักนะครับผมแล้วก็สกินของ Ignis สกินนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมไปรีวิวเอฟเฟกต์สกิลให้ทุกคนได้รับชมด้วยนั่นเองนะครับ
ตาบอดไปซะ เพลิงบอกเผาให้สิ้นซาก
โอเคครับผมนะก็เอฟเฟกต์สกิลนะครับผมก็คือไม่มีเนาะเพราะว่าสกิน Ignis สกินนี้นะครับเป็นสกินระดับ limited สีเขียวนั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปทำภารกิจรับฟรีกันด้วยนะครับสำหรับสกินใหม่ Ignis ตรงนี้เนาะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมนะสำหรับกิจกรรมในวันนี้เนาะนี่ครับผมนะเล่นเกมครบรับสกินฟรีทุกเดือนนะทุกคนนะนี่ก็นี่เลยนะครับจำนวนการเข้าร่วมหมวดให้มีห้าหรือจัดดับนะครับแล้วก็เข้าร่วมหมวดกับเพื่อนครับผมได้สองอันเนาะตรงนี้นะครับเราเล่นให้ครบสิบห้าโทเค็นนะครับเรานะครับจะได้ตาอัญเชิญสกินแม่หมอมาหนึ่งอันนะครับสามารถเลือกสกินได้เลยนะครับจะมีทั้งหมดสามสกินในนี้นะก็คือสกินของเซนิเทียนะครับสกินของเด็กต้าแล้วก็สุดท้ายสกินของเซฟิล่านั่นเองนะครับตัวนี้สามารถเลือกรับได้เลยนะครับผมนะก็แนะนำว่าให้มาเก็บแลกสกินไปก่อนนะถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีสกินนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันเหลือเนี่ยก็ค่อยมาแลกพวกบัตรเปลี่ยนชื่อหรือว่าใช้เทพเครื่องความสัมพันธ์ตัวนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีครบหมดแล้วเนี่ยก็จะเป็นลูกแก้วหนึ่งลูกนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสกินกันสักนิดนึงดีกว่านะครับผมนะสกินของเซนิเทียก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะสกินเซนิเทียแม่หมอเหรอเดี๋ยวผมพาไปเพื่อนไปดูครับนี่เป็นสกินตัวนี้นะครับสำหรับสกินเซนิเทียนะครับตัวนี้สามารถเลือกได้ด้วยนะครับรับฟรียกเซิร์ฟนะครับผมนะก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยทำได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับตัวต่อไปครับผมนะก็เป็นสกินของเซฟิล่านะครับผมนะเซฟิล่าตอนนี้ก็มีคนหยิบมาเล่นเยอะมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับช่วงนี้นั่นเองนะครับเซฟิล่าก็จะเป็นสกินตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับสกินเซฟิล่าสกินนี้นะครับก็จะเป็นสกินระดับ limited เขียวทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือเป็นสกินของเด็กต้านะทุกคนนะเด็กต้าเด็กต้าก็น่าจะ fighter นะผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะสำหรับ ฮีโร่ตัวนี้นั่นเองนะครับเด็กตาก็นี่ครับผมเป็นสกินตัวนี้เลยนั่นเองนะครับก็ใครที่ยังไม่มีนะครับนะสามสกินนี้ก็สามารถมาเลือกรับฟรีได้หนึ่งสกินนั่นเองนะครับนะใครอยากเลือกสกินไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็สำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะทุกคนนะก็เหมือนเดิมนะครับใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.